สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ่มจัน ชาแนล วันนี้มีท่าออกกำลังกายป้องกันออฟฟิศซินโดรมเป็นท่าออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อส่วนบน เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เอามือประสานท้ายทอยไว้ด้านหลัง กดศีรษะลงเบาๆ จนรู้สึกตึง ค้างไว้ประมาณ 15-30 วินาที แล้วพัก ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง เอามือจับศีรษะด้านข้าง เอียงศีรษะไปด้านข้าง ใช้มือกดยืดเบาๆ ทำทั้งสองข้างยืดค้างไว้ 15-30 วินาทีแล้วพัก สลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กดเบาๆ จนรู้สึกตึง ค้างไว้ 15-30 วินาทีให้ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่าที่ 3 กล้ามเนื้อสะบักด้านใน ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ พับข้อศอกลง มือแตะไหล่ฝั่งตรงข้าม ใช้มือตึงข้อศอกไปอีกฝั่งหนึ่ง ใช้มือดึงข้อศอกไปยังฝั่งตรงข้าม รู้สึกตึงบริเวณเนื้อสะบักเล็กน้อย ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที จากนั้นสลับมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง เหยียดแขนไปยังฝั่งตรงข้าม จากนั้นใช้แขนอีกข้างงอศอก ออกแรงดึงแขนฝั่งตรงข้าม รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ และกล้ามเนื้อด้านหลัง ให้ทำทั้งสองข้าง ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที จากนั้นสลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยืดแขนไปฝั่งตรงข้าม ใช้ข้อศอก ยืด 15-30 วินาทีเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นพัก ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ยืดแขนไปด้านหน้า คว่ำมือลง จากนั้นใช้มืออีกข้างกดฝ่ามือลงจนรู้สึกตึงท่อนแขนด้านล่าง ยืดค้างไว้ 15-30 วินาที จากนั้นสลับมาทำอีกข้าง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง เหยียดแขนไปด้านหน้า โดยหงายฝ่ามือขึ้น จากนั้นใช้มืออีกข้างกดฝ่ามือลงจนรู้สึกตึงท่อนแขนด้านล่าง จากนั้นสลับมาทำอีกข้าง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง กล้ามเนื้อหน้าท้องและร่างกายส่วนบน มือประสานกันไว้ จากนั้นยืดแขนและยกแขนขึ้น ค้างไว้ 15-30 วินาทีแล้วพัก ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแจ่มจัน ชาแนลด้วยนะคะ